สวัสดีค่ะ ใกล้ถึงวันไหว้พระจันทร์แล้วนะคะ วันนี้คุณเล็กมาชวนทำขนมไหว้พระจันทร์ง่ายๆค่ะ มาดูกันค่ะ ที่ว่าง่ายนะคะ ก็ดูสูตรนะคะ มีอยู่นิดเดียวเองค่ะ ส่วนผสมมีอยู่สี่อย่างเอง แล้วถ้าจะยิ่งง่ายมากขึ้นก็คือเราจะต้องทำน้ำเชื่อมนี้ไว้ก่อนค่ะ อันนี้คุณเล็กทำไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เราเรียกว่าน้ำเชื่อมพันปีค่ะ เพราะว่าใช้เวลาทำก็นาน แล้วก็เก็บไว้นานยิ่งอร่อยค่ะ ยิ่งหอมนะคะ น้ำเชื่อมใส่ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็น้ำมันถั่วลิสงค่ะ แต่ส่วนผสมเหล่านี้มีขายนะคะ ในเพจเบเกอรี่ทั่วไปก็มีขายแล้วค่ะตอนนี้ เราก็สามารถซื้อมาแล้วก็เอามาทำได้เลย ง่ายมากใช่ไหม <laughs> คนส่วนผสมให้เข้าก่อนกันก่อนนะคะ เอาส่วนของเหลวมาก่อน น้ำมันกับน้ำเชื่อมนะคะ ผสม แล้วก็เติมด้วยน้ำด่างค่ะ น้ำด่างก็เป็นเบกกิ้งโซดากับน้ำเนี่ยค่ะ ผสมกันแล้วเราก็ช้อนเอาแต่ข้างบนมาใช้นะคะ ก็ใช้นิดเดียวเหมือนกันค่ะ ถ้าสะดวกเราก็ซื้อได้เลยค่ะ แต่คุณเล็กก็มีส่วนผสมบอกไว้ให้นะคะ ใต้คลิปไปดูนะคะ เมื่อส่วนผสมของเหลวเข้ากันแล้วเราก็เติมแป้งลงไปค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าแป้งให้เข้ากับส่วนของของเหลวนะคะ ขั้นตอนนี้เราอาจจะทำที่พื้นโต๊ะเลยก็ได้นะคะ ถ้าทำที่พื้นโต๊ะก็คือเราก็จะต้องทำแป้งให้เป็นรูโบตรงกลางอะค่ะ เป็นอ่างไว้ตรงกลางแล้วเราก็เทส่วนของเหลวลงไป แล้วก็ค่อยๆตะล่อมเอาส่วนของแป้งคนเข้ามาหาของเหลวค่ะ แต่วันนี้ทำลงในโบว์แล้วก็ทำในนี้ไปเลย แต่เดี๋ยวคุณเล็กก็จะเอามา นวดอีกทีที่พื้นโต๊ะค่ะ เราก็จะเทส่วนผสมในอ่างเนี้ยนะคะ ลงมามาไว้ที่พื้นโต๊ะเลย แล้วเราก็ใช้ มือของเราเนี่ยค่ะ ผสมเข้าไปนะคะ ใช้สันมือค่ะ คลึงคลึงคลึงไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเข้ากันเองค่ะ นี่ไงค่ะ เข้ากันละ ไม่นานค่ะ นี่ได้แล้วนะคะ เราก็จะต้อง เก็บส่วนนี้ไว้นะคะ ประมาณสองชั่วโมงค่ะ ถ้ามากกว่านั้นก็ไม่เกินสี่ชั่วโมง คุณเล็กก็เคยเก็บมาแล้วนะคะ เนื้อเขาก็จะฉ่ำแล้วก็จะสีสวย น้ำมันก็จะเข้ากับแป้งได้ค่ะ ระหว่างนั้นเราก็มาทำไส้นะคะ วันนี้คุณเล็กเตรียมไส้ไว้สามไส้ค่ะ มีไส้กาแฟพุทราจีนแล้วก็บัวหยกค่ะ บัวหยกหรือหยกบัวเหมือนกันนะคะ เขาใช้เม็ดบัวกวนผสมกับใบเตยอะค่ะ หอมมากเลย คุณเล็กซื้อสำเร็จมา แต่เป็นเจ้าที่เขาไม่ค่อยยอมส่งให้เราค่ะ เราต้องไปหาซื้อเอาเองค่ะ แป้งเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะแบ่งแป้งก้อนละยี่สิบกรัมค่ะ แบ่งเป็นก้อนกลมๆไว้เลยค่ะ ได้ยี่สิบเอ็ดก้อน เราก็จะมาห่อแป้งกับไส้กันนะคะ ไส้เมื่อกี้คุณเล็กลืมบอกไปว่าคุณเล็กปั้นไว้ก้อนละสามสิบกรัมค่ะ วันนี้เราจะทำขนาดห้าสิบกรัมนะคะ แล้วก็นำแป้งมาค่ะ ใช้แป้งนวลด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปอัดในพิมพ์อะค่ะ มันจะได้ไม่ติดพิมพ์เนาะ แผ่แป้งออกค่ะ แต่ไม่ต้องแผ่กว้างมากนะคะ เพราะว่าถ้ากว้างมากแล้วเดี๋ยวมันห่อเกิน เกินไส้ไปแล้วมันจะก้นไม่สวยนะคะ พอเราวางไส้ลงไปเราจะห่อแป้งลงไปประมาณเศษสามส่วนสี่ของ ของ ของลูกอะค่ะ ของ ของ ของขนมอะนะคะ เสร็จแล้วเราจะค่อยๆใช้มือเราเนี่ยแหละค่ะ ร่นร่นแป้งขึ้นไป ให้เขาไปชิดกันที่ก้นค่ะ ก้นก็จะพอดีกันถึงกันพอดีแล้วก็ไม่เกยกันนะคะ เขาเรียกว่าไม่กอง ไม่ไปกองอยู่ที่ก้นนะคะ แล้วเราก็คลึงให้เขาเป็นก้อนกลมๆค่ะ สามารถใช้แป้งนวลได้นะคะ ไม่ใช้เดี๋ยวติดพิมพ์เนาะ ต้องใช้นะคะ สำคัญค่ะอันนี้ ใช้แป้งบัวแดงนั่นแหละค่ะ มาเป็นแป้งนวลนะคะ อันนี้คุณเล็กก็ดูให้ดูอีกทีเนี่ย เราใช้มือเราเนี่ยค่ะ ดัน ดัน ดันเบาๆนะคะ ขนมเราก็จะไม่แตกด้วยค่ะ มีรอยนิดหน่อย เดี๋ยวพอเราคลึงกลมเขาก็จะประสานกันไปเองนะคะจากนั้นเราก็จะมาใส่พิมพ์ค่ะ เราจะมากดพิมพ์กันนะคะ ใช้แป้งนวลนี่แหละค่ะ ใช้แป้งบัวแดงของเราเนาะ ใส่เข้าไปในพิมพ์ก่อนแล้วเราก็เคาะเคาะให้ทั่วค่ะ จากนั้นเราก็มากด ครอบลงไปบนขนมของเรานะคะ กดแล้วก็กดย้ำๆสองสามครั้งค่ะ แล้วก็ดึงพิมพ์ขึ้นมา เนี่ยค่ะ กดลงไปแล้วก็ย้ำสักสองครั้ง นี่ก็เสร็จแล้ว อันนี้ถ้าลูกใหญ่เกิน เกินที่จะอัดเข้าไปในพิมพ์นะคะ เราก็มาคลึงใหม่ได้นะคะ คลึงใหม่แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็กดย้ำๆสักสองทีค่ะ ขนมก็จะออกมาสวยงาม อันนี้เป็นรูปกระต่ายค่ะ กระต่ายน่ารักมาก ข้างในนู้นจะเป็นรูปดอกไม้นะคะ จะมีดอกพลัมเสร็จไปแล้วหนึ่งถาดค่ะ จัดเรียงให้ระยะพอดีพอดีนะคะ เราจะได้ได้ขนมที่สีสวยเท่าๆกันค่ะ ส่วนถาดนี้นะคะจะเป็นดอกบัวค่ะ ดอกบัวก็สวย รายละเอียดค่ะ อันนี้เป็นขนมที่เราพิมพ์แล้วนะคะ เราปั๊มพิมพ์เรียบร้อยแล้ว รอเข้าอบค่ะ สวยงาม แป้งเราไม่ต้องปัดออกนะคะ เราสามารถเข้าอบอย่างนั้นได้เลย ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะเปิดไฟที่เตานะคะ เราใช้เตาเทพของเอกคิทเช่นหรือว่าเตาของชัยชนะเนี่ยนะคะ เปิดไว้หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ เพราะอบได้ครั้งละหลายๆชั้นเลยค่ะ แล้วสีออกมาก็สวยงามด้วยค่ะ เพราะว่าไฟเขาเสมอกันดี คุณเรียกว่าไฟเขาโอเคเลย วันนี้ก็จะใช้เทอร์โมแค่ตัวเดียว เพราะว่าเราเคยเช็คไปแล้วเนาะว่าไฟข้างล่างกับข้างบนเท่ากันค่ะ ก่อนจะนำเข้าอบนะคะ เราก็จะเอาน้ำค่ะ ฉีดฟอกกี้นี่แหละค่ะ ฉีดพรมๆไปบนขนมบางๆนะคะ แค่บางๆนะคะ ย้ำ <laughs> ให้เป็นฝอยบางๆอะค่ะ แล้วก็นำเข้าอบ ครั้งแรกเราจะอบไปประมาณ สิบแปด นาทีนะคะ อันนี้วันนี้อบได้สองชั้นค่ะ เพราะว่าทำแค่นี้ค่ะ สิบแปด นาทีออกมาแล้ว ตอนนี้ก็ ก็สวยแล้วนะคะ แต่ที แต่เราจะทาหน้าเขาด้วยไข่แดงค่ะ ไข่แดงผสมน้ำนิดหน่อยนะคะ ทาให้ทั่วๆขนมเลยค่ะ ตามซอกก็ทาด้วยค่ะ ตอนที่เราทาเนี่ยแป้งก็จะหลุด เราไม่ต้องกังวลเรื่องแป้งนวลที่จะติดอยู่กับขนมนะคะ พอเราทาตรงนี้ไปแป้งเขาก็จะหลุดไปค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นงานประณีตหน่อยนะคะ ค่อยๆทา ถ้าทาได้ทุกซอกทุกมุมบนหน้าขนมและตัวขนมด้านข้างเราก็ต้องทานะคะ พออบออกมาแล้วสีก็จะสวยค่ะ นี้เราก็จะนำเข้าอบอีกสามนาทีนะคะ อ่า ออกมาแล้วค่ะ ขนมสวยงาม ลายชัดไม่มีบวมค่ะ เพราะว่าตอนที่เราห่อเราก็ห่อแป้งแน่นนะคะ ห่อแป้งแน่นไส้ได้ที่ แล้วก็เปลือกสีสวย แค่นี้ราคาขนมไหว้พระจันทร์ก็สวยงาม อันนี้ดูดูที่ก้นนะคะ ก้นเขาก็สุกเท่ากัน ไฟของเตาเทพชัยชนะนี่ครูเล็กว่าโอเคเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไส้ข้างในกันนะคะ อันนี้เราปล่อยให้เขาเย็นไปแล้วนะคะ เราถึงได้เอามาตัดได้อันนี้เป็นไส้กาแฟค่ะ ไส้กาแฟก็เป็นอีกไส้หนึ่งที่ครูเล็กชอบมาก อร่อยไม่แพ้ร้านดังเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นไส้พุทราจีนนะคะ ก็จะออกเปรี้ยวหวาน อันนี้เป็นไส้บัวหยกค่ะ หอม อร่อยค่ะ อันนี้ก็อร่อยมาก ง่ายใช่ไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมให้กำลังใจครูเล็กด้วยนะคะ ติดตามกันด้วยเนาะ จะได้มีขนมใหม่ๆมาให้ดูกัน แล้วก็ได้ทำตามกันอย่างง่ายๆนะคะ ขนมไหว้พระจันทร์ของครูเล็กค่ะ ขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ สวัสดีค่ะ